ผักตบชวา
ผักตบชวาถ้ามีผักบุ้งก็เอาผักบุ้ง
ครับ
เราขึ้นมาก็โยนให้โยนให้เลย
เอาง่ายๆอย่างนั้นเลยใช่ไหม
เอ้ยไม่ต้องทำอะไรให้ยากยุ่งยาก โยนนะโยนนะมากินเกลี้ยงเลย
ครับ กับลำหนึ่งถ้วยเอามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ
อาหารเสริมมันคือผักตบ
ครับ
ขุดหลุมลึก50 เซน
ครับ
กว้าง50 เซน
ครับ
เอาขี้วัวลงไป
ครับ
เราก็ดินกบ
ครับ
แล้วก็ค่อยปลูก
ครับ ครับสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับนัดอีกเช่นเคยนะครับกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ วันนี้นะครับนัดนะครับก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับมาเยี่ยมชมนะครับ ไร่นาส่วนผสมอีกหนึ่งส่วนนะครับ ในระบบการจัดการแบบฟาร์ม นะครับ ฟาร์มอะไรนะครับ เป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวนัดจะพาพ่อแม่พี่น้องไปดูกันนะครับ ที่ฟาร์มของพี่นะครับเขาก็จะเป็นการเลี้ยงหรือว่าการเพาะพันธุ์หมูป่าแล้วก็ไก่งวง นะครับ แต่ก่อนจะไปชมนะครับฟาร์มสวยๆอย่างนี้นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้นัดก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสวยๆคลิปดีๆ ต่อไปนะครับนัดก็จะพาไปชมนะครับว่าคุณพ่อนะครับ มีที่มาที่ไปในการจัดระบบฟาร์มระบบสวนการเพาะเลี้ยงหมูป่านะครับ สายพันธุ์ต่างๆแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวนัดนะครับก็จะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปดูกันไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับว่าวิธีการเลี้ยง วิธีการเพาะพันธุ์การขยายพันธุ์ต่างๆเป็นยังไง ไปกันเลยครับผม สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพ่อชื่อคุณพ่ออะไรครับ
พ่อลำปาง
พ่อลำปางเนาะ ครับ
ใช่
พิกัดวันนี้เราอยู่ที่ไหนพ่อ
พ่อลำ ฮะอยู่ที่บ้านหนองหมื่นฐาน
ครับ ตำบล
ตำบลหนองหมื่นฐานอำเภออาสามารถ
อำเภอ ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผมวันนี้นะครับนัดนะครับก็ต้องขอให้คุณพ่อนะครับพาเที่ยวชมฟาร์มเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เป็นฟาร์มเลี้ยงหมูป่าเนาะ
ครับฟาร์มเลี้ยงหมูป่า
ครับทีนี้การเลี้ยงนี่เรามีกี่สายพันธุ์อะไรยังไงพ่อพาชมพา ศึกษาเนี่ย
เลี้ยงนี้มีสามสายพันธุ์
<laughs> ครับสายพันธุ์ที่เราเลี้ยงนี่เป็นสายพันธุ์อะไรพ่อ
สายพันธุ์ในป่าผสม
ป่าผสมใช่ไหม
ใช่
หมูพันธุ์ป่าแท้ๆที่มันอยู่ตามป่าเนี่ยนะ
ใช่
เอามาผสมกับพันธุ์อะไร
มา แมนผสมกับไอ้หมูป่านี่แหละป่าพันธุ์ผสมนี่แหละ
อ๋อก็คือเป็นหมูป่าที่เราเลี้ยง
เขาเรียกป่าพันธุ์ผสม แมน
แตกสายพันธุ์มาว่างั้นเถอะอ๋อแล้วก็ไปผสมกับหมูป่าพันธุ์แท้มันเลยกลายเป็นหมูป่าพันธุ์ผสม
แมนแมน เออ แมน เออ แมน
โอ้โอเคเข้าใจ
แล้วก็
แล้วทีนี้
นี่
ไอ้ตัวนี้มันคือ อะไรยังไงพ่อตัวแรกนี่เลย
หมู ไม่มีชื่อ
ครับ ก็คือเป็นหมูป่าเรานี้แหละ
<laughs> แม่ เรียกหมูป่าไปหมดเลย
ครับ เราใช้เวลาเลี้ยงนานไหมพ่อ
4 เดือน
4 เดือนขาย
ไอ้4 เดือนมันจะคลอดทีหนึ่ง
อ๋อ ก็คือ4 เดือนมันจะคลอดลูก
ใช่
เราขายอะไรมันบ้างพ่อ
ขายลูกมัน
ขายลูกมันแม่มันเราได้ขายไหม
3.5 กิโล
ครับ
บางทีถ้าพ่อค้าไม่มาก็ นั่นแหละให้มันได้5-6 โล
ครับ
6 โล 5-6 โลเขาก็เมาเหมือนกัน
เราคุ้นมันใช่ไหมพ่อ
ไม่ได้ขุนเลย
ก็คือเราขายลูกมันล้วนๆเลย
ใช่ขายลูกล้วนๆเลย
โอ้
<laughs>
เราขายยังไงพ่อขายตัวละเท่าไหร่
มันแล้วแต่ช่วงไอ้หมูขึ้นหมูลง
ครับ
ถ้าหมูลงก็ลงตามเขาถ้าหมูขึ้นก็ขึ้นตามเขา
ไม่มีราคาตายตัว เอาต่ำสุดตัวละเท่าไหร่พ่อ
ไม่ ตามสุด เดี๋ยวนี้ตัวละ480
500
300 500 3.5 กิโล
3 กิโลครึ่งขึ้นไปเอาส่วนมากเข้าไปทำอะไรล่ะพ่อ
ใช่ เขาไปทำไปเนี่ยหมูหัน
อ๋อ หมูป่าเนี่ยนะเอาไปทำหมูหัน
ใช่ทำหมูหันเนี่ยนั่นแหละ
นั่งมันจะกรอบใช่ไหมพ่อ
ฮะ
เอาพาไปดูหน่อยว่าแต่ละคอก
มา
มันมีวิธีการแยกอะไรยังไงเอาทำไมเราถึงแยกกันไว้อย่างนี้ล่ะพ่อ
เอารวมกันไม่ได้เพราะว่ามันหมูท้องถ้าออกก็ให้มันออก
ครับ อ๋ออันนี้คือหมูท้อง
ใช่หมูท้อง ท้องหมดเลย
ครับ
ทับไว้ <laughs> ท้องหมดเลย
อ๋อเอาเราใช้วิธีการผสมแบบไหนยังไงอะพ่อ
เวลาผสมอ่ะ
ครับ
เวลาผสมเวลามันไอ้ขึ้นแล้วก็เอา ตัวผู้ปล่อยผู้กับเมียมาใส่กันเลย
อ๋อเอาตัวผู้น่ะเปิดช่องให้มันเข้าไปหา
ไม่เปิด ประตูนี่มาตัวผู้ก็มาตัวเมียก็ออกไป
ครับ
<laughs> มันก็ผสมกันเอง
อ๋อเราดูวิธีการขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นใช่ไหมของหมูแบบไหนยังไงล่ะพ่อ
พอผสม ใช่ มันจิ๋มมันจะแดง
ครับก็คืออวัยวะเพศของเขา
อวัยวะเพศของเขามันจะแดง
มันจะแดง
ใช่
มันจะมีลักษณะแบบไหนวิ่งวนหรือว่าเป็นยังไง
มัน
หรือว่าเราดูแค่ว่าอวัยวะเพศแดงอย่างเดียว
จะร้องมันจะร้อง มันจะร้องมันจะร้อง
ครับ
ร้องอีดอีดออดอดอยู่ตามภาษามันนั่นแหละของมันขึ้นเนี่ยแล้วก็วนเวียนเวียนอยู่ตามนี่แหละ
ครับ อ๋อคืออันนั้นคือลักษณะการที่เราสังเกตว่าหมูมันขึ้น
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยมันมาเลยคราวนี้
พอมันขึ้นได้สองวัน3 วัน ปล่อยมาเลย
ครับ
ปล่อยตัวผู้มาเลยปล่อยตัวเมียไปเลย
ครับ ก็จัดการของเขาเอง
จัดการของเขาเองพอผสมเสร็จแล้วก็แยกไปอยู่ที่เดิม
ครับ หลังจากผสมไปแล้วเนี่ยใช้เวลาอีกกี่เดือนกว่าเขาจะคลอดพอ
ประมาณ3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าใช่ไหม
เพราะว่า4 เดือน
4 เดือนเอาตีไปเลยใช่ไหม
เอา 4 เดือนเลย
บวกลบแล้วเอา4 เดือน
ครับ
แล้วหลังจากเขาคลอดแล้วก็อีกกี่เดือนถึงจะขายได้ไอตัวลูกหมู
ลูกหมูประมาณ2 เดือนกว่า
เป็นว่า6 เดือน
ใช่
6 เดือนเราถึงจำหน่ายได้แต่ละคอกแต่ละตัวนี่มันออก กี่ตัวลูกหมูอะพ่อ
มันแล้วแต่บางตัวก็ เยอะบางตัวก็น้อย
เอาน้อยสุดกี่ตัว
น้อยสุดก็8 ถึง 9
8 ถึง 9เอาเยอะสุด
ยุสุด15นี่แม่เนี่ย15 ตัว
หมูในฟาร์มพ่อเนี่ย
<laughs>
ทั้งหมดนี่มีกี่ตัว หมูป่า
อยู่เดี๋ยวนี้ประมาณ25 ตัว
25 ตัวเอามันกินเปลืองไหมพ่อ
ทั้ง มันกินก็ไม่เปลือง
การให้อาหารมัน
ตักลำให้ตัวละถ้วย
ต่อมื้อ
ต่อไม่ต่อมือสองคาบ
อ๋อก็คือมื้อละถ้วย
มือละถ้วย
เช้าถ้วยเย็นถ้วย
ใช่
นอกจากลำพ่อมีการใช้อาหารลดต้นทุนยังไงบ้าง
มีผักตบ
ผักตบชวา
ชวาถ้ามีผักบุ้งก็เอาผักบุ้ง
ครับ สับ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 
ไม่ต้องสับ
เอาให้ทั้งต้นอย่างนั้นแหละ
เราขึ้นมาก็โยนให้เลย
เอาง่ายๆอย่างนั้นเลยใช่ไหม
เอ้ยไม่ต้องทำอะไรให้ยากยุ่งยาก โยนนะโยนนะมากินเกลี้ยงเลย
ครับ กับลำหนึ่งถ้วยเอามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ
อาหารเสริมมันคือผักตบ
ครับ มันคืออาหารลดต้นทุนด้วย
ใช่
เอาแต่ละเดือนแต่ละอาทิตย์นี่พ่อใช้ลำหรือว่าอาหารที่เราซื้อเนี่ยมากน้อยแค่ไหนพ่อ
แต่ละเดือนเนาะ
ครับ
แต่ละเดือนก็ประมาณ หมูมันเยอะก็ หลายบาทหลายตังค์อยู่
ไล่ตังค์อยู่ดิ
ค่าลำ
ครับ
ซื้อมาไว้
เอาแล้วเวลาเราขายนี่คิดว่าคุ้มไหมแต่ละครั้ง
คุ้ม
คุ้มอยู่ใช่ไหม
ใช่
เอาพาไปดูเนี่ยเดินไปดูเรื่อยๆกันเรา ค่อยๆเดินไป
เพราะไม่ มันไม่เปลืองเท่าไหร่
ครับอันนี้เป็นลูกหมูไซส์กี่เดือนเพราะ
อันนี้เพิ่งหยอกมาไม่ยังไม่ถึง10 วันนี่
ครับ
<laughs>
เราจะเริ่มขายตั้งแต่3 โลครึ่ง
ใช่3 โลครึ่งขาย
ไอตัวเล็กๆนี่เราได้ขายไหม
ไม่ขาย
ไม่ได้ขาย
ไม่ขายนี่
ขุนไว้ก่อน
รุ่นนี้ เนี่ยประมาณนี้แหละเนี่ยกลางเดือนนี่ก็จะขายแล้วนี่
อ๋อ ครับอันนี้ประมาณกี่โลแล้วเนี่ยพอ2 โลกว่า
อันนี้ 3 โลกว่าแล้วนี่
3 โลแล้วเหรอตัวแค่เล็กๆเนี้ยนะ
ใช่ 3 โล 3 ขีด
ครับ
นี่อีก2 ขีดก็ถึง 5ก็ถึง
อ๋อ เลี้ยงมานานแค่ไหนเราก็จะได้3 โลแบบเนี้ย
ประมาณเดือนกว่า
เดือนกว่าเองได้เงินแล้วตัวละ700เอา500เอา
นี่ ตัวละ500ช่วงมันไอมีราคาก็ได้700 750
ครับ ครับ เอามันก็เป็นตาเลี้ยงอยู่ได้นะพ่อเนาะ แล้วเรื่องความสะอาดในฟาร์มหรือว่าการดูแลล่ะพ่อเราเป็นแบบไหนยังไงพ่อ
ก็ดูแลอย่างนี้แหละถ้า ขี้มันเยอะก็เราก็โกยออก
ครับมันเป็นพื้นปูน
พื้นปูน
ถ้าเราทำเป็นพื้นดินได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ไม่ดี
มัน ทำให้เป็นหลุมหมด
ทำความสะอาดยาก
ทำความสะอาดก็ยาก ไอ้มูลมันก็ไม่ได้
ครับ
ทำอย่างนี้เรามูลเราตักออกกองไว้กองไว้
ครับ
เอารถมาขนลงนาเข้าสวนเกษตร
แล้วทีนี้เรื่อง โรค มันมีไหม
ไม่ค่อยเจอ
ถ้าเป็นหมูป่า
ใช่ถ้าเป็นหมูป่ามัน
มันดีจากมันดีหรือว่ามันแตกต่างจากหมูข้าวยังไงพ่อ
เลี้ยงหมูป่ามันไม่เคยเจอโรคเลย
โอ้
แต่หมูขาวเจอแล้ว
ครับ โรคมือไอ้เท้าอะไรพวกนี้ใช่ไหม
โรคอะไรเขาว่าโรคสเมิร์ดอ่ะไอตัวใบหูเขียว
ครับ ครับ
ลูกเป๋า เมื่อก่อนนี่เลี้ยงหมูบ้านหมูขาวเรา
อ๋อ ครับ
เต็มหมดเลย
ครับ
ทีแรกอ่ะเลี้ยงหมูขาวหมดเลย
ที่พ่อเลี้ยงอยู่นี่ทั้งหมดมีกี่สายพันธุ์
มี3
มีพันธุ์อะไรบ้างพ่อ
นี่ละพันธุ์ป่าผสมแล้วก็เหมยชานแล้วก็ดูล็อก
ดูล็อกเมยซานนี่มันแตกต่างจากป่าผสมยังไงหรือว่ามันเป็นเหมือนกันแต่ว่าเราเรียกชื่อแตกต่างกันไปพ่อ
มันตัวก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดู
ครับผม
มันอยู่แถวนี้แหละเพิ่งจะปล่อยออกว่าเมื่อกี้เนี่ย เอาออกไป โละแม่มันออกเหลือแต่ลูกมัน
ครับ มันเลี้ยงง่ายก็หมูข้าวใช่ไหมพ่อ
ใช่ใช่ไม่เรื่องง่ายง่ายกว่า
โรคก็ไม่มี
โลกก็ไม่มี ไหนนอบัน
มันก็กินง่ายด้วยอาหารก็ไม่เปลือง
ไปสั้นเลยเนาะ กินง่าย ไม่เปลืองไม่มีรำไม่กินก็เอาผักตบอย่างเดียว
มันก็กิน
กิน
ไม่ต้องมีลำมันก็กิน
อยู่ได้อยู่
อ๋อมันเป็นตะเลี้ยงง่ายแท้หรอพ่อ
สบาย <laughs> เอ้า
กินมันก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ
บ่มีถ้าเราไม่ใช่
แต่ว่าถ้าเราใช้อาหารผมว่ามันมีกินเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่คันมีถ้ามีหัวอาหารมันก็มีกิน อันนี้กินแต่ลำอย่างเดียว
ครับ
หัวอาหารก็เล็กน้อยผสมเล็กน้อย
อันนี้จะเป็นหมูบ้านใช่ไหมพ่อ
ไอ้นี้หมูบ้านพันดูล็อก
อ๋ออันนี้คือพันธุ์ดูล็อก
ดูล็อกไป
มันจะเป็นสีออกน้ำตาลอ่อนๆ
เลือดร้อยเลย ดูล็อกเลือดร้อย
ครับ
แต่เป็นหมูบ้าน
ครับ
นี่มือเป็ดป่า
ไอ้พวกนี้เราเลี้ยง
ไอ้นี่พันธุ์ในอะไรของประเทศอะไรเขาว่าประเทศจีน
ครับเมื่อยซาน
ไม่ใช่ไอ้นี่หมูไอ้ เขาเรียกหมูไอ้ ชื่ออะไรเนาะ
ไอ้ตัวนี้มันเป็นตาขี้เกียจแท้ละพอ
<laughs> ไอ้
เข้าเฮ็ดอะไรกันมันก็ไม่ลุกไม่ตื่นเลยเนาะ
เอ้ยไม่ลุกเลี้ยงง่ายกินเยอะไอ้พวกเนี้ย
ครับ ครับ
เนี่ยมีสองตัวนี่แหละ
ครับ
เอ้ย เหมยสั้นไปทางไหนเนาะบาทนี่
<laughs>
<laughs> ปล่อยออกไปหาดุดเด้
ครับ
ลงนำทางหาดุด
โอ้ ยไอตัวนี้ละพ่อไอตัวนี้มันคืออะไร
<laughs> นี่ละหมูแม่สาวด้วยเนี่ย
อันนี้หมูแม่สาว
แม่ม่าน
มันท้องปะ
ท้องแล้วนี่ท้อง
ครับ
ท้องหมดเลยพร้อมกัน
ไอตัวนี้
ถ้าคลอดก็คลอด
ถ้าคลอดก็คลอดไล่เลี่ยกันเลย
ไล่เรียกกันเลย
โอ้ได้เงินไม่น้อยดิพ่อ
<laughs> นี่แหละ
20 ตัวสมมุติตอนนี้มันท้องกี่แม่แล้วตอนนี้
ท้อง
10 กว่าแม่
1 2 3 4 5 6 7 8 8แม่
80 ตัว เอาตีพื้นๆก่อนเนาะ
ครับ
แม่ละ10 ตัวใช่ไหมขั้นต่ำเนาะ
แม่ละ10 ตัว ใช่เอาตัวละ500ก็บอ
ตัวละ500 เอาตัวละ500 8 40,000
แต่5 40 ดีเหมือน
ระยะเวลา เดือนกว่า
จนกลัวเขาก็เลยขายแล้ว
ครับ ถือว่าดีอยู่ด้วยนะ
ถ้าหมู ดีถ้าหมูมีราคาก็ยิ่งดี
ครับดีกว่าไม่มีอะไรทำ
ใช่
<laughs> ครับ
ดูนี่จะยั่ว
อันนี้มีไก่งวงด้วย
ไปยั่วด้วยนี่
เอาไปดูกันนะ มันเป็นยังไงไอ้ไก่งวงที่เขาเอาขึ้นภัตตาคารบอกพอ
แมน นี่แหละหมูกินรูภัตตาคาร
ไอ้ตัวอย่างเงี้ยนะ ผมเห็นทีแรกเอาตามความรู้สึกส่วนตัวเลยมันมาเป็นตะกินเพราะ แต่ว่ามันขึ้นภัตตาคารได้ยังไง
โอ้เนื้อมันอร่อยจังนี่
ครับ
ไก่บ้านไก่อะไรก็สู้มันไม่ได้
สู้ตัวนี้ไม่ได้ไอ้ที่เขาเรียกว่าไก่งวงไก่งวงตามภัตตาคารเนี่ยนะ
มือ <laughs> นี่แหละ
มันตัวแบบนี้นะ
ตัวแบบนี้แหละ
ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยเอาตามความจริง โอ้โห
ผู้ใดใครได้กินนี่โอ้ยติดใจเลย
ครับ เพราะค่ายังไงไอ้พวกเนี้ย
ถ้าขายเป็นโลก็โลละ200
โลละ200มันราคาขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> อย่างนั้นแหละ
โอ้โห
นี่แหละ ถ้าเขาเมาเขาก็เมาทีละโตสองตัวอย่างนี้นะ
ตัวหนึ่งมันกี่โลพ่อ
ตัวใหญ่เนี่ยมัน 6 โล
ครับ
6 โลกว่านู่น
62 62เท่าไหร่วะเนี่ย 62 12
6 2 12 แล้ว <laughs> 1,200แหละ
ตัวละ1,200โอ้โห
ตัวเมียนั้นตัวละ3 กิโลกว่า
โอ้ถ้าผมไม่มาเห็นเองนี่ผมไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามันคือไก่งวงที่เขาไปขึ้นภัตตาคารนะ
นี่แหละ
แล้วมันตัวเป็นพัน คงไม่มีใครแบ่งขายโลเดียวใช่ไหมพ่อ
ไม่มีแบบ
<laughs> มันไม่เหมือนผักเหมือนปลาเนาะ
<laughs> ใช่
โอ
ขายก็ขายเป็นตั้วไปเลย
เอาแล้วมันใช้เวลานานไหมพ่อกว่าเราจะได้ค่ายมันเนี่ย
โอ้ เป็นปีดิ
เป็นปีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ พ่อยากด้วย
ครับ
ไอ้ยวงนี่
เราเอาอะไรให้มันกินพ่อ
ถ้าพอ ไอ้ มันมีหัวอาหารเนี่ยให้กินตัวเล็กๆ
ของมันเอง
ก่อนมันจะโตนี่ต้อง กินหัวอาหารอย่างเดียว
ครับ
พอมันโตขึ้นสักนิดแล้วก็ปล่อยได้
ครับอ๋อมันก็มีหัวอาหารของมันเหมือนกัน
หัวอาหารไก่เฮาเรานี่แหละธรรมดา
ครับ อ๋อ โอ้ ได้ความรู้เยอะเลย
เราก็อนุบาล เอาหัวอาหารเราเข้าปลายข้าวนั่นนะ
ครับ
กินแล้วพอมันโต เท่า นี่แล้วก็ ปล่อย
ครับ
มันไปหากินเอง
โอ้
แล้วก็เราก็หว่านข้าวให้กิน
ครับ
บ้าง
โอ้ได้ความรู้เยอะเลยเอาก่อนจะจากไปพ่อ มีแนวคิดอะไรฝากถึงคนที่กำลังอยากจะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เอา หมูที่ดีคือต้องเลี้ยงแบบไหนยังไง
เนี่ยผมว่าอยากให้ เลี้ยงนี่แหละหมูป่านี่แหละ
ดีที่สุดแล้ว
ดีแล้วเรื่องหมูป่า
โลกน้อย
ถ้ามี เรา ทุนมาเยอะเลี้ยงหมูป่านี่มันเลี้ยงได้
มันต้องมีฉีดยาอะไรไหม
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่มี เลี้ยงแบบบ้านๆเราเลย
<laughs> มีอะไรก็ให้กินตามภาษามันแหละ
โอ้โหพอพูดแล้วมันเป็นตาเลี้ยงเลยเนี่ย เพราะว่าคือหนึ่ง
<laughs>
อาหารมันก็เราใช้ลดต้นทุนได้
ได้
สองโรคมันไม่มี
ไม่มี
สาม เรื่องการดูแลรักษามันก็ไม่ได้ยุ่งยากให้แล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรเลย
นี่แหละ เราให้มันกินแล้วเราไปทำอะไรก็ได้ปล่อยตัวอย่างนี้แหละ
ครับต้นทุนก็ไม่ได้เยอะ
ไม่เยอะ
สำหรับคนทุนกลางๆ
เราอยากให้กินก็ให้กินได้หัวอาหารถ้าไม่ให้กินก็ได้
ครับ เรื่องปัญหาเรื่องกินล่ะพ่อกินมีไหม
ขอให้มีผัก ฮะ
เรื่องกินในการเลี้ยงเนี่ย
ไม่มีนี่แหละ
ไม่มี
เหมือนเราอยู่ที่มีกินไหม
ไม่มี ผมยังสงสัยอยู่ว่าปกติฟาร์มหมูแต่ละฟาร์มมันต้องกินโอ้โหเหม็นขี้เหม็นอะไร
เหมือนอันนี้ไม่มีเลย
ที่นี่ไม่มีกินขี้เลยไม่ได้กินเลย
ไม่มี นี่แหละมัน
ครับ
สบาย
แล้วก็เนี่ยครับจากลักษณะก็คือในบ่อใช่ไหมพ่อ คือ
เข้าไปโกยออกได้
ขี้มันจะแห้งไปเลยอ่ะพ่อ
นี่แหละแห้งไปเลยนี่
ครับ
ถ้ามันเยอะเราก็เข้าไปโกยออกโกยออก
เคยเจอแต่ขี้หมูแบบเปียกๆชื้นๆอะไรอันนี้มันแห้งไปเลยอ่ะ
โอ้ย อันนี้แห้งอยู่นี่มันไม่เคยจืดเลย
ครับ อ๋อ เอามีช่องทางการติดต่อไหมพ่อสำหรับผู้ที่อยากจะมาซื้อพันธุ์หมู
แบบ
พันธุ์ไก่อะไรหรือว่าเอาไปรับประทานหรือว่าเอาไป อะไรกัน
ใครอยากได้อยากไปเอาไปเลี้ยงก็มาเลย
ครับอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านหนองหมื่นฐานอาสามารถนี่แหละ
ตำบลหนองมื่นทาน
ตำบลหนองหมื่นฐานอำเภออาสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับมีช่องทางการติดต่อไหมพ่อ
ไอ้ติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์เนาะ
ครับ
084
ครับ
797
ครับ
2098
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์
อันนี้ก็คือสามารถติดต่อได้
ติดต่อได้
ครับผม
ทุก
ตลอด
ตลอด24 ชั่วโมงเลย
<laughs> เอามีเวลานอนมั้งตัวเนาะ
<laughs> นอนก็ตื่นได้รับได้
ครับ โอเคครับผม
<laughs> ไอ้
หลังจากนัดนะครับพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปดูหมูเสร็จนะครับ ก็มาดูมะนาวต่อกันนะครับมะนาวที่นี่ก็จะเป็นมะนาว พันธุ์อะไรพ่อ
แป้นพิจิตรหนึ่ง
แป้นพิจิตร ที่นี่พ่อปลูกไว้ทั้งหมดกี่ต้น
200 ต้น
200 ต้น
ใช่
โอ้โห อายุกี่ปีพ่อ
อันนี้มัน10 กว่าปีแล้วนี่
10 กว่าปีแล้วยังให้ผลผลิตอยู่
ยัง ลูกออกตลอด
เราใช้กิ่งตอนหรือว่าตุ้มตอนหรือว่ายังไงในการปลูกทีแรกพ่อ
ตอน
ตอนกิ่งเอา
จริงตอน
ครับ เอาเรา
ไปซื้อเข้ามากิ่งละ100
ไปเอาพันธุ์มาจากไหน
จากอาสมาศ
อำเภอ
อำเภออาสมาศ
ซื้อมากิ่งละ100
ใช่
ตอนนี้เราตอนเองได้แล้ว
ตอนนี้ทำพอ มาปลูกติด เป็นลูกแล้วบาทนี้ก็เอากิ่ง มาตอนเอง
ครับ
ตอนเองจำหน่ายได้ ทุนคืนแล้ว
คืนทุนแล้ว <laughs> ตอนแรกพ่อซื้อมากี่ต้นยังไงพ่อ
ต้นละ100
ซื้อมาต้นเดียวเหรอ
ซื้อมา200 ต้นเลย
โอ้ซื้อมา200 ต้นเลย
ใช่ต้นละ 100ต้นละ100เลยแหละ
20,000 200 ต้นเป็นเงิน20,000
ใช่
โอ้โห ตอนนี้ได้ทุนคืนหมดแล้ว
โอ้ได้
เงิน20,000
ทุนหมดแล้ว
ได้กำไรไปเท่าไหร่
เลยกำไรไปอุ้ยหลายตังค์อยู่ เพราะว่าตอนเองขายเอง
ครับ
ช่วงขายที่แรกไอ้คนไม่ปลูกนะ
ครับ
คนยังไม่ ทันนิยมเลย
ครับ
พอมา ทำไอ้นี่แล้ว ตอนเองขายเอง
ครับ
กิ่งละ100
ครับ
ขายเองได้ โอ้ย กำไรเยอะแยะแล้วล่ะ
<laughs>
คิดว่า <laughs> 10 กว่าปีเนาะ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้
ครับ ใช่ใช่ มันปลูกง่ายไหมพ่อ
ปลูกง่าย
เราพ่นมันอย่างนี้เราเอาไปค่ายเป็นกิโลค่ายยังไงแล้วพ่อ
อันนี้ขาย เป็นลูก
ลูกละ
ช่วงนี้ก็ ลูกละบาทก็มีลูกละบาท50ไอ้ลูกละไอ้ บาทโอ้ยลูกละ50 ตังค์
ครับ โอ้เราก็ขายเป็นลูกใช่ไหมพ่อ
ใช่
โอ้โห
ลูกละ3 บาทก็ได้ขายช่วงมันไอเดือน
ครับ ช่วงมันแรงๆใช่ไหม
แรงๆอ่ะ
ครับ แล้วเวลาเราขายเป็นกิ่งตอนนี้พ่อขายเป็นกิ่งกิ่งละกี่บาทยังไงล่ะพ่อ
3 กิ่งร้อย
จากเราซื้อมากิ่งละ100เอามาขาย3กิ่งร้อยละ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนปลูกมันเยอะเนาะ
ครับเราผลิตเองได้แล้วใช่ไหมพ่อ
เราผลิตเอง
ครับ
ขายให้เขาถูกๆ
ครับ
ตั้งแต่แรกกันขายแพงอยู่
มีเทคนิคการทำแบบไหนยังไงให้มันดกให้มันมีอายุได้ยาวขนาดนี้ล่ะพ่อ
<coughs> ทีแรกก็ ปลูกทีแรกก็ใส่ฝุ่น
ครับ
วัวขี้วัว
ครับ
ขุดหลุมลึก50 เซน
ครับ
กว้าง50 เซน
ครับ
เอาขี้วัวลงไป
ครับ
เราก็ดินกบ
ครับ
แล้วก็ค่อยปลูก
ครับ โอ้ รดน้ำใส่ปุ๋ยคราวนี้ก็
รดน้ำใส่ปุ๋ย
ไปเรื่อยๆเลยคราวนี้
ไปเรื่อยๆ
ครับ โอเค
พอมันใหญ่แล้วยานี่ไม่ฉีดเลยปล่อยเลย
ครับ ครับ
<laughs>
โอเค ก่อนจะจากไปพ่อมีแนวคิดอะไรฝากสำหรับการปลูกมะนาวไหม
ใครอยากปลูก ก็ได้เดี๋ยวนี้แต่ ยังไม่ได้เพาะเลย
ครับ
ยังไม่ติดตาเลย
ครับ
ช่วงนี้
อืม
แต่มีคนสั่งเยอะ
ครับ
แต่ไม่ได้ทำมันยาก
ครับ
<laughs>
โอ้ โอเคครับมีช่องทางการติดต่อไหมพ่อ
ถ้าอยากได้ก็ สั่งได้
เบอร์โทร
เบอร์โทรก็
ครับ
0847972098 นี่แหละเบอร์เก่านี่แหละ
ครับ ครับ อีกรอบหนึ่งเบอร์โทรอะไรนะพ่อ
084
ครับ ครับ
084 797 2098
ครับผมโอเคก็สามารถติดต่อสอบถามคุณพ่อเข้ามาได้นะครับก็วันนี้นะครับนัดนะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับที่ติดตามรับชมนะครับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ ก็โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับว่านัดนะครับจะพาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับไปเยี่ยมชมนะครับ สวนแบบผสมผสานหรือว่าเป็นฟาร์ม สวยๆนะครับแบบนี้ที่ไหนยังไงต่อนะครับ ก็โปรดติดตามตอนต่อไป วันนี้นะครับก่อนจะจากไปนะครับก็นัดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องคุณป้าน้าอานะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้นัดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นัดนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานะครับไปเยี่ยมชมนะครับสวนสวยๆแบบนี้ที่ไหนต่อนะครับ วันนี้นัดกับคุณพ่อ อะไรนะครับ
คุณพ่อลำปาง
ครับนัดกับคุณพ่อลำปางนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ